ของฝ่าย ONE Fight สามหกประมาณสองสัปดาห์ความว่าตอนนี้ซ้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็มันเกินร้อยไปแล้วพี่
เตรียมตัวไฟต์นี้ของนนท์เก็บตัวมาประมาณกี่สัปดาห์กี่เดือนได้พี่นนท์
ทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดอาทิตย์ครับ
ถือว่านี่เป็น standard ในการเตรียมความพร้อมของนนท์อยู่แล้ว
ก็จริง ๆ แล้วความพร้อมผมก็พร้อมตลอดพี่เพราะว่าผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ ผมอยู่ที่ค่ายตลอดครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายตลอดครับ
การโคจรอัพแดนด้วยพี่
การการเจอกับคู่ต่อสู้คนเดิมนะครับ คนเนี้ยแต่ว่าภาคเนี้ยนนท์ได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็เยอะครับพี่ เยอะครับเรามีโค้ชมาใหม่ด้วยครับ
เยอะเลย
ได้โค้ชมาใหม่ด้วยครับ
อ่าฮะโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ
คิกบ็อกซิ่งโดยโดยเฉพาะครับ
คิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับผมได้มีการศึกษาเทปการชกในครั้งที่แล้วเยอะไหมฮะ
ใช่ครับ ก็ดูมาตั้งแต่ตอนต่อยเสร็จไฟต์ที่แล้วอะพี่ ก็ดูตลอด
ดูเลย
เพราะว่าดูว่า ต่อยเสร็จแล้วเขาข้องใจว่าเขาแพ้อะไรผม
อ่าฮะ
ผมก็เลยมานั่งดูว่า ผมเอาอาวุธเข้าเป้ากี่กี่กี่คะแนน และเขาเข้าเป้ากี่คะแนน
อ่า
เพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งผมก็ไม่รู้ว่าการให้คะแนนเป็นยังไง เข้าเป้าหรือว่าออกออกอาวุธเยอะ
อืม
แต่ถ้าเข้าเป้า ผมมั่นใจว่าผมชนะ
อ่าฮะดูแล้วก็ไม่น่าจะมาข้องใจอีก แต่ว่าถ้าข้องใจก็พร้อมจัดให้
ก็ถ้าข้องใจก็เปิด VR ดูเลยก็ได้ครับ ว่าใครเข้าเป้ามากกว่ากันแค่นี้เอง
อ่าฮะนะครับ ภาคนี้เขาบอกว่าเอ่อภาคสองเนี่ยนะพักยายากกว่าภาคแรกจริงหรือเปล่า
ไอ้เรื่องนี้ผมก็คาดเดาไม่ได้ เขาคาดเดาไม่ได้หรอกว่ามันจะยากหรือง่ายถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เขาคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะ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 เขาก็ไม่รู้ว่าผมมีอะไรไปเหมือนกัน
อ่าฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรมาเหมือนกัน
แต่เชื่อว่าเขาก็แก้แก้เราอ่ะ เราก็แก้เขาอ่ะ
เขาก็ต้องแก้เขาก็ต้องแก้เข่ามามาแหละใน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 สายตาความคิดผมเขาก็ต้องแก้ลูกเข่ามาเพราะวันนั้นเขาโดนเข่าผมเยอะครับ
อือหืออืม
ใช่
เออผลล่าสุดเหมือนว่าทางเดเบล่านี่ชนะ 3A มาแล้วป่ะฮะ
ใช่ครับ
แล้วนนท์ก็น่าจะดูที่ขอบเวทีเลยป่ะครับ
ใช่ครับนั่นไปขอบไปทีครับไปดูเจ้าตะวันฉาย
เออมันมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นครับ ระหว่างจากที่เราเคยชนะเขาแล้วมาจนถึงไฟท์ที่เขาชนะ 3A มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาครับ
ก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงนะพี่
อือฮึ
ก็มีหนึ่งสองตัดลำตัวเตะขา แค่นี้ครับเพราะอาวุธมันอาวุธมันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วพี่มันมีแค่หมัดเท้าเข่าศอกก็ใช้ไม่ได้
อือหือ
แต่หลักๆเรื่องเขาก็คือความคล่องตัว
ณตอนนี้กติกาคิกบ็อกซิ่งนนท์ยังมีอะไรแบบกังวลไหมสำหรับกติกานี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรกังวลพี่ ไม่ได้มีอะไรกังวลครับ อาจจะไม่มีประสบการณ์แค่นั้นเองครับเพราะประสบการณ์เราน้อยพี่เราต่อยเพียงแค่สองไฟต์เองครับสามไฟต์ครับ
แสดงว่าซ้อมๆไปนี่มันมีเผลอออกออกงัดศอกกันด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มีครับตัดตัดเลยครับ
ไม่มีนะ
ตัดศอกนี่คือตัดไปเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่มีการศอกเตะเป้าไม่มีการศอก
แม้ว่าตอนซ้อมก็ตามทีเนี่ย
ใช่ครับ ตอนไหนก็ไม่มีครับใช่ครับ
ครับผม
เพราะอย่าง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 ไฟท์เนี้ยนนท์คิดว่านนท์ up อะไรขึ้นมาอีกเยอะ ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็อาจจะเป็น speed ความเร็วครับ การออกอาวุธเป็นชุด ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้นะฮะ น่าจะไฟท์ไฟท์ล่าสุดของนนท์หรือเปล่าฮะเหมือนนนท์จะบอกว่านนท์ลดทำน้ำหนักเยอะมากเป็นไงครับ ในไฟท์นี้
ก็ไฟต์นี้ก็น้อยครับพี่
หึ
ไฟต์นี้ทำหนักน้อยครับ น้อยครับ
ทำเท่าไหร่กับไฟท์นี้
เป็นนะครับเจ็ดแปดโลครับ
อืมก็ยังถือว่าน้อยกว่าที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่า
แสดงว่าตอนยังยังเกินอยู่พอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนที่เราไฟต์กันก่อนที่เราเราไม่ชกเนี่ย คือเราไม่ได้มีการขยับ เราไม่ได้มีการขยับเรามีไปต่างประเทศ คือมันไม่ได้ออกกำลังกายตลอดพี่แต่ว่าในไฟต์เนี้ยคือเราอยู่ค่าย
อืม อืม
เรามีการเตะฟุตบอล ซ้อมมวย
อืม
ตลอดเลยพี่ร่างกายมันเลยเหมือนกับว่ามีการเผาผลาญอะไรที่ดี
อืม
ในในหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถามโค้ชนะครับ เพราะว่าผมทำอะไรผมก็ต้องปรึกษาโค้ชตลอดครับ
ตอนตอนนี้ยังยังเกินอยู่เยอะไหมฮะ
ตอนนี้ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่า
ซ้อมเสร็จเหลือห้าโลกว่าจะกว่าจะต่อยนี่ก็อีกนานพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับ มันก็มันไม่ลงทีเดียวพี่ มันก็ไปเรื่อยๆครับ
มันไปใช่ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามามาช่วยด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะ
อันนี้ถามความเห็นนนท์ครับ การสับสวิกจากเดิมต่อยมวยไทย มาต่อยคิกบ็อกซิ่งกลับมาต่อยคิกบ็อกซิ่งต่อยมวยไทยอะไรสลับกันประมาณเนี้ย
ครับ
มันเป็นปัญหากับเราไหมครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่มีครับ
โอ้คุณค่อนข้างไบเลย
ก็อยากจะมีแบบว่ายกแรกมวยไทย ยกสองคิกบ็อกซิ่ง ยกสามสากล
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ผมได้หมดครับ
เอากติกา
โอ้โห
mix เลยนะ
ขอให้แยกแยะอย่างเดียวครับ
เออ
ว่าอยากแบบรวมกันเลยก็ได้ครับ ยกนี้เป็นนี้ยกสองเป็นแบบมวยไทย
เออ
ยกสามเป็นคิกบ็อกซิ่ง ยกสี่มวยไทย ยกห้ามวยสากลเนี่ยผมได้หมดครับ
ดูเหมือนว่า อันนี้ผมถามย้อนกลับไปนะครับ ในรูปแบบมวยไทยนะดูเหมือนว่าในตอนเนี้ย มันมีดาวรุ่งในรูปแบบมวยไทยที่มันน่าสนใจอ่ะหลายคนนะหนึ่งในนั้นเพิ่งได้สัญญารามาดาน คุณมีความคิดเห็นต่อ นักมวยที่เพิ่งได้สัญญาสดๆร้อนๆคนนี้อย่างไรบ้างครับ
คือรามาดานเนี่ย ในส่วนตัวผมมองว่าเขาคว้าสัญญาคว้าสัญญา ONE เนี่ยมันก็ โอเคครับ เพราะว่าเขาเป็นมวยที่ต่อยมันต่อยมันแล้วก็ไม่เอาเปรียบคนดู
อืม
ใช่ครับ มันก็สมควรที่เขาจะได้แล้วครับ
อืมแต่อย่างเราอย่างอย่างอย่างแฟนๆมวยหลายคนมองว่าเออไอเด็กคนนี้มันหนักมากเลย อันนี้เป็นไงครับ
มัน
อาวุธหนักมาก
ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้พี่ว่า
ครับ
นวมเล็กมันไม่มีอะไรแน่นอนแล้วพี่
อืม
มันไม่มีใครเก่งกว่าใครแน่นอน
อืม
เขาโดนของเขาผมผมโดนเขาหลับ เขาโดนเขาหลับ
อืม
มันโดนโดนแล้วมันก็หล่นทุกคนนะพี่นวมเล็กนะพี่ มันไม่เป็นนวมใหญ่นวมแค่สี่ออนเปิดนิ้วอ่ะ
อืม สมมุติถ้าได้เจอกัน
ก็สนุก ก็ยินดีครับ
อืม พอจะคิดว่าเกมจะจบไงครับ อย่างอย่างคุณกับรามาดานนะครับถ้าได้เจอ
ก็ ต้องมีบาดแผลเกิดขึ้นนะพี่
อืม
บาดแผลการนับน็อกต้องมีแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมอยู่แล้ว ใช่ครับ
อืมคือไอช็อต action ช็อตแจ๋วๆนี่ ได้ดูแน่
ได้ดูแน่นอนพี่ช็อตอย่างนี้
ย้อนกลับไปเรื่องน้ำหนักครับนนท์นนท์บอก weight นี้คุมไม่ได้เยอะ แสดงว่าก็ต้องชก weight นี้อีกนาน เพราะว่า
ก็ได้อีกนานพี่ เพราะว่า weight เนี่ยในล่าสุดไฟต์ล่าสุดที่ผมต่อยที่ผมบอกว่าผมลด 14 โลครับ
อืม
ไฟต์ล่าสุดผมทำไปอยู่แค่ 122 กว่าๆครับ
อ๋อ
ที่ว่าผมค่าน้ำไม่ผ่านรอบแรก
อืม
แล้วน้ำหนักผมลงเหลือ 122 กว่า ผมไปกินน้ำขึ้นมาครับ
อืมสำหรับแฟนมวยที่อยากให้ไป flyweight รอก่อน
ก็ไม่น่าจะยากครับพี่ยากเพราะว่าหนึ่งเลยสรีระเราเสียเปรียบชาวต่างชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราจะไปบวกกับช้ำหนักอีกวันต่ออีกวันหนึ่งอะพี่ เราเสียเปรียบแน่นอน
ครับ
เราเสียเปรียบแน่นอนครับ
อืม
แต่พูดมุมมองของอาจารย์ถ่ายนิดหนึ่งคือมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเราได้ไปยืน face off กับอาลีฟมาแล้วนะครับครั้งหนึ่งก็เหมือนกับจะมีโอกาสจะได้ต่อยกัน แต่คราวนี้มันมีสอดแทรกมาอย่างรามาดาน ในมุมมองของนนท์เองเนี่ยระหว่างรามาดานกับอาลีฟส่วนตัวนนท์มองว่าเกมถ้ามีโอกาสได้เจอเราเนี่ยคู่ไหนมันน่าจะแบบเหมือนว่าสนุกมากกัน
ขอเจอรามาดานมันดีกว่าพี่
เหตุผลเพราะอะไรครับนนท์
หนึ่งเลยรามาดานไม่ได้ต่อยมัน แล้วสองเลยอาลีผมไม่เคยรู้จักชื่อเลยว่ามาจากไหน ครับ ไอ้คำว่าเก่งไอ้คำว่าเก่งไม่กลัวกลัวไม่ได้ชกเนี่ย ผมก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว แต่แค่ผมเนี่ยผมไม่เคยได้ยินชื่อไงว่ามันมาจากไหนชื่ออาลีฟอะแม้ทางต่อต่อยมวยห้ายกหรือต่อยวันเนี่ยผมยังไม่เคยรู้เลยว่ามาจากไหน แต่คำว่าเก่งไม่กลัวเนี่ย ผมก็ไม่ได้กลัว แต่ว่าจะมาคิดจะมาขึ้นลิฟต์อะกับผมอะขอทำฟอร์มให้มันดีกว่านี้ ในฟอร์มการชกไฟต์ล่าสุดทุกคนก็น่าจะรู้ครับ ไม่ใช่ผมแค่คนเดียว ถ้าถามว่าให้ผมไปชิงแชมป์กับอาลีฟผมขอชิงแชมป์กับคนที่เขาคนที่เขาชนะดีกว่าครับ ผมคิดว่าผมคนที่เขาชนะมาหน้าต่อยสนุกกว่าเขาครับเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งตาม ผมไม่เกียจวิ่งตามพี่พุ่งตรง
งั้นถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรามาดานน่าจะเดือดกว่า
ใช่ครับของใครก็ได้ที่มันฟอร์มแบบดูดีหน่อยพี่ที่แบบว่าฟอร์มโอเคหน่อยอะ
สมมติถ้ามีชิงแชมป์โลกการรามาดานกับอาลิฟเจอกันนะสมมตินะ
ครับ
แล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันแล้วคนชนะมาเจอคุณเนี่ยถ้าวันนั้นอาลิฟชนะ เราก็พร้อมรับอาลิฟ
ใช่ผมว่าพร้อมอยู่แล้วพี่ผมมันจริง ๆ แล้วนักมวยมันต้องให้เกียรติกันนะพี่ซึ่งกันและกันแล้วไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นพี่รุ่นน้องการสัมภาษณ์สัมภาษณ์ต้องให้เกียรติกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อการสัมภาษณ์มันไม่ได้มีการให้เกียรติกันเก่งไม่กลัว ผมก็ไม่ได้กลัว ผมก็ไม่ต้องให้การผมในเมื่อไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่ให้เกียรติกลับก็แค่นี้เองครับมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับลูกผู้ชายอยู่แล้ว แต่ถ้าถามฟอร์มการชกล่าสุด มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นมาชิงแชมป์กับผมอะผมพุ่งตรง
ให้ไปทำฟอร์มมาก่อน
คือคนดูทั่วทั่วโลกเขารู้ไงพี่ คนดูทั่วโลกเขารู้แล้วว่า มันเหมาะไหมแล้วไฟต์นั้นในไฟต์นั้นน่ะ มันชนะสามเสียงอะผมว่ามันมันไม่โอเค วันนั้นเนี่ยผมมองในสายตาผม วันที่คู่ต่อสู้เขาแพ้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ผมยังไปแสดงความดีเขาเลย ผมบอกว่าคุณชนะนะเพราะนั้นผมไปดูนี่ ผมมาดูที่ต่อยที่เวทีอยู่แล้วใช่ครับ
อ่าท้ายนี้นะฮะ อยากให้ฝากอะไรถึงทางดีบาร่าหน่อยฮะคู่ชกเรา
ก็ฝากถึงเดเบล่าครับผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะหนีไปไหนก็ได้เจอแน่นอนไว้ 4 ตุลานี้ครับผมก็อย่ารู้เลยครับว่าเกมการชกในวันนั้นเป็นไงก็ วัดกันบนเวทีครับทุกอย่าง เพราะว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันที่ 4 จะเกิดอะไรขึ้น เราไปวัดกันบนเวทีแล้วก็ เพราะว่าบนเวทีนี้คุณกับผมแค่สองคนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าชาอิตาลีกับชาไทยใครแน่วันครับ
นั่นน่ะ
นั่นนะเอาเชิญชวน FC หน่อยฮะ ของพระจันทร์ฉาย
ก็วันที่ 4 ตุลานี้ครับผมก็ฝากแฟนหมัดแฟนมวยทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ FC ของพระจันทร์ฉายแล้วก็ FC ของค่ายมวย PK ครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมก็แชมป์ต้องอยู่ที่ประเทศไทยแน่นอนครับ
ครับขอให้โชคดีครับ
ตั้งใจจะเป็นสองนาฬิกาโอเคครับ